เธอมาฉันจะพาเธอไปแค่เปิดใจเธอก็จะเห็นทุกๆอย่าง โลกใบเดิมจะเป็นดาวเหมือนที่หวังเพียงเธออย่าหยุดที่จะฝัน ก้าวเดินไป
ชีวิตเราไม่ได้ฝากไว้กับความสวยงามเพียงอย่างเดียว ชีวิตของเราไม่ได้ฝากไว้กับการที่เราเป็นคนหนึ่งขอได้แค่ลงสนามเพียงอย่างเดียว แต่ชีวิตเราเป็นคนหนึ่งที่จะต้องทำความสวยงามให้ชีวิตให้เกิดได้มากที่สุด รวมถึงทำคะแนนในชีวิตของเราให้ได้มากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ชีวิตไปเรื่อยๆเนี่ยสุดท้ายแล้วเราก็เป็นคนหนึ่งที่อาจจะต้องเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้ประสบชัยชนะในเกมชีวิตของเราเอง นะครับ อันนี้เป็นเรื่องราวที่อยากจะมาแบ่งปันนะครับ และสิ่งที่ตามมานะวันนี้จากสิ่งที่เห็นเมื่อสักครู่ สิ่งที่โยงมาเมื่อสักครู่เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าวันหนึ่งเราอาจจะผ่านประสบการณ์ต่างๆ อะไรมาเยอะแยะมากมายนะครับ ชีวิตผ่านลุ่มลุ่มดอนดอนหรือว่าดอนดอนลุ่มลุ่มหรือว่าแม้กระทั่งสิ่งที่เจออาจจะดีบ้างไม่ดีบ้าง อะไรก็แล้วแต่ที่ผ่านมานะจุดหนึ่งวันที่เราเข้ามารู้จักกับธุรกิจเอ็มสตาร์จากการที่มีคนมาเปิดโอกาสให้จากคนที่มาชวนมาเล่าเรื่องราวธุรกิจเอ็มสตาร์ให้กับเราเนี่ยเราก็จะเห็นว่านะครับเราจะมีเหตุผลของตัวเราเองอยู่ จะไม่มีใครที่บังคับให้เราทำในสิ่งที่เราไม่อยากจะทำได้ นะครับ แต่ เนื่องจากเราเห็นว่าวันนี้เราต้องหาอะไรทำเพิ่ม วันนี้เราต้องหาสิ่งที่ทำเพิ่มที่มันจะสามารถตอบสนองชีวิตของเราได้ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของสุขภาพรวมถึงเรื่องราวของรายได้ และสิ่งที่ตามมาอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในธุรกิจที่เราจะเลือกทำเนี่ยบังเอิญนะครับ มันเป็นธุรกิจที่ลงทุนน้อยที่สุด คือธุรกิจเครือข่ายนะและธุรกิจเครือข่ายบนโลกใบนี้ในประเทศไทยนี้ มันก็มีเยอะแยะมากมายเหลือเกิน แต่ทำไมในที่สุดแล้วเราต้องเลือกธุรกิจเอ็มสตาร์ด้วยนะครับ อยากจะแบ่งปันให้มองเห็นอะไรบางอย่างนะเราจะเป็นคนหนึ่งถ้าเราเข้าใจภาพเนี้ยนะครับ ภาพที่จะนำเสนอต่อไปนี้ เราจะเป็นคนหนึ่งที่ จะไม่ต้องไปเจอปัญหาว่านะครับ ทำทำหยุดหยุดเลิกเลิกทำแล้ววันหนึ่งรู้สึกท้อทำแล้ววันหนึ่งรู้สึกไม่อยากจะทำต่อทำแล้วรู้สึกว่าไม่รู้ตัวเองมาทำธุรกิจนี้ทำไมนะครับทำไมต้องเลือกเอ็มสตาร์ทำไมจะต้องมาทำสิ่งที่ คือหาคำตอบให้ตัวเองไม่เจอนะครับ วันนี้อยากจะเปรียบเทียบให้เห็นชัดๆนะครับว่าจริงๆแล้วถ้า จะเปรียบเทียบไปเนี่ยนะครับในธุรกิจเอ็มสตาร์ Why Business ทำไมจะต้องเป็นธุรกิจด้วยนะครับ แล้วธุรกิจเอ็มสตาร์กับงานทั่วไปอ่ะมันมีข้อเหมือนข้อแตกต่างกันยังไง นะครับ พวกเราลองดูนะฮะ จริงๆคำว่างานมันคืออะไรครับ งานมันก็คือสิ่งที่เราต้องทำนะครับ แล้วสิ่งที่เราต้องทำโดยส่วนใหญ่แล้วนะไม่ว่าจะเราจะทำธุรกิจอะไรก็ตาม จะเป็นงานส่วนตัวธุรกิจส่วนตัวของเรานะครับ ในที่นี้อาจจะมีหลายท่านทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ อาจจะเปิดร้านขายของอาจจะทำ กิจการใดก็ตามนะที่เราคิดว่าทำแล้ววันหนึ่งมันสามารถตอบสนองเป็นเรื่องของรายได้ให้กับเราได้ หรือบางคนนะสำเร็จการศึกษามาอาจจะเลือกที่นะครับ จะเป็น คนที่ทำงานประจำเช่นทำงานบริษัทนะครับมันก็หนีไม่พ้นฮะไม่บริษัทก็ทำงานกับหน่วยงานต่างๆหรือแม้กระทั่งองค์กรต่างๆหรือเป็นคนหนึ่งที่ไปรับจ้าง คนที่เป็นตระกูลใหญ่ๆคนที่เป็นคนรวยๆอ่ะแล้วเราก็เอาความรู้ความสามารถของเราไปแลกนะครับแน่นอนครับ มันก็ผ่านการที่เราเอาความรู้เอาแรงของเราอะไปแลกนะไปทำงานจนกระทั่งวันหนึ่งเราก็สามารถได้รับผลตอบแทนที่เจ้าของงานเหล่านั้น จ่ายผลตอบแทนให้กับเราที่เขาเรียกว่าอาจจะเป็นเงินเดือนอาจจะเป็นรายสัปดาห์หรืออาจจะเป็น2เดือนครั้งที่เป็นโปรเจกต์ใหม่ของรัฐบาลนะครับ ยังไงก็แล้วแต่สิ่งที่ตามมามันคืออะไรฮะ วันหนึ่งถ้าเป็นงานทั่วไปวันหนึ่งที่เรานะครับ หมดแรง เราก็ยอมรับอยู่แล้วฮะเรายอมรับอยู่แล้วว่าวันที่เราหมดแรงหรือวันที่เราเกษียณอายุวันที่เขาเลิกจ้างเรานะครับ โดยความเป็นจริงแล้วก็คือว่างานก็คือหมดนั่นแหละเขาเลิกจ้างก็คือหมดนะครับวันที่เราเกษียณหรือแม้กระทั่งวันหนึ่งนะครับอาจจะด้วยสาเหตุใดก็ตามเราถูกปลดออกจากงานอาจจะมีอุบัติเหตุอาจจะมีอุบัติเหตุที่เราไม่คาดคิดก็ตามเนี่ยเราหมดงานเมื่อไหร่เราก็หมดเงินนะครับนี่คืองานทั่วไปจะอยู่ในรูปแบบแบบนี้นะครับแต่วันนี้ เอมสตาร์ มันคือเหตุผลชัดๆนะถ้าเราเข้าใจนะครับเราจะเห็นว่า เอมสตาร์ คืองานนะครับซึ่งเราเข้ามาใช้ระบบ แล้วเราเข้ามาเรียนรู้อยู่ในระบบจนกระทั่งเราเข้าใจแล้วเราก็สามารถถ่ายทอดอย่างถูกต้องใน งานของ เอมสตาร์ ได้แน่นอนครับสิ่งที่เหมือนกันอยู่นะครับก็คือธุรกิจ เอมสตาร์ เนี่ยก็เริ่มจากเราต้อง ทุ่มเทฮะต้องลงทุนลงแรงลงเวลานั่นแหละนะครับ ไม่แตกต่างกับงานทั่วไปที่เราเคยทำนะครับแล้วแต่สิ่งที่มันแตกต่างคืออะไรครับวันหนึ่งที่เราเข้ามาเรียนรู้และเราเข้าใจรูปแบบการสร้างงาน ของ เอมสตาร์ แล้วเนี่ยเราก็จะเห็นว่า นะครับเราก็สามารถก่อให้เกิดรายได้ขึ้นมาได้ แต่สิ่งที่มันเหนือกว่าอย่างหนึ่งก็คือว่าวันหนึ่งนะครับเมื่อเราเข้าใจในระบบจากการที่เราเข้ามาเรียนรู้แล้วเนี่ยเราสามารถสร้างเครื่องมือที่จะสร้างรายได้ให้กับเรา นะครับเครื่องมือที่สร้างรายได้เนี่ยภาษาอังกฤษเขาเรียกได้ถ้าผมจำไม่ผิดนะเขาเรียกว่า income เป็น income machine อะเป็นเครื่องกำเนิดรายได้ให้กับเราได้ นะครับ income generator เป็นเครื่องที่สร้างรายได้ให้กับเราได้ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยสิ่งที่ตามมาคืออะไรครับ เราจะเห็นเลยว่าวันหนึ่งถ้าเครื่องมือที่สร้างรายได้ที่เราสร้างเสร็จในธุรกิจ เอมสตาร์ นะครับ ต่อให้วันที่เราหมดแรงต่อให้วันที่ เราอาจจะถูก เลิกจ้างงานแล้ววันหนึ่งที่เราไม่ได้ไปทำงานที่เราเคยทำในอดีตแล้วเนี่ย เครื่องมือที่เราสร้างขึ้นกับธุรกิจ เอมสตาร์ เนี่ยมันยังคงสามารถก่อให้เกิดรายได้กับเราได้ ครับทีนี้เราก็จะเห็นต่อไปว่าสาเหตุหลักๆเริ่มต้นเลยเขาเรียกว่าติดกระดุมเม็ดแรกอ่ะถ้าเราเข้าใจถูกต้องกับการเข้าสู่ธุรกิจเอ็มตาร์เราก็จะเข้าใจว่าเราเข้าสู่ธุรกิจเอ็มตาด้วยสาเหตุนี้ด้วยสาเหตุการที่เราเข้ามาเรียนรู้จนกระทั่งวันหนึ่งเราสามารถสร้างเครื่องมือในการ ที่จะเป็นเครื่องกำเนิดรายได้ให้กับเราได้นะครับแล้วการที่เราจะสร้างเครื่องมือกำเนิดรายได้เนี่ยมันก็จะมีเครื่องมือที่ซ้อนเครื่องมืออยู่เครื่องมือเหล่านั้นมันคือรอบประชุมมันคือสิ่งต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรอบประชุมบริษัทที่บริษัทมีรอบประชุมที่กลุ่มจัดขึ้น ให้เราได้มีโอกาสเข้ามานั่งเรียนรู้ในวันนี้นะครับ
เธอมาฉันจะพาเธอไปแค่เปิดใจเธอก็จะเห็นทุกๆอย่าง โลกใบเดิมจะเป็นดาวเหมือนที่หวังเพียงเธออย่าหยุดที่